สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่1มิถุนายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1การสดเป็นการผู้ร่างด้านสอนธนงรถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านจิรวัฒน์สอราชภูมิชกเวทน้ำหนัก106 ปอนด์คู่ที่ 2การสดครับเป็นการผู้ร่างด้านชัดชัยน้อยลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านฉลามเพชรสอราชภูมิชกเวทน้ำหนัก125 ปอนด์คู่ที่ 3การสดครับเป็นรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรวิเศษสอโชคมีชัยชกกันในเวทน้ำหนัก127 ปอนด์คู่ที่ 4การสดเป็นคู่เอกคู่นำรายการเป็นการพบร่างด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะพบกับทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยชกเวทน้ำหนัก127 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @PY24 มวยพักยก PY24 นะการเงินมั่นคง 100% นะครับสำหรับพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างด้านสอนธนงรถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านจิรวัฒน์สอราชภูมิชกกันในเวทน้ำหนัก106 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงสอนธนงรถสวยจ่าเจตหรือด้านสอนธนงทีเคธนาอายุ16 ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูง160 เซนติเมตรทางด้านสอนธนงนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีนะหมัดศอกอ่อยดีรักเหลี่ยมสมองมวยดีเหลี่ยมตัวดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเคธนาจังหวัดนครราชสีมา สองไว้ล่าสุดนะก็มีคู่ชกครับทางด้านยอดเปรมชัยเกียรติประภาสครับโดนไล่ลงที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนทางด้าน เพชรน้ำทิพย์บางมัดของตันที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับจิรวัฒน์สอราชภูมิอายุ17 ปีนักชกจังหวัดสุรินทร์สูง160 เซนติเมตรทางด้านจิรวัฒน์นะเป็นมวยถนัดขวานะทรงมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงใช้ได้หัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดนะมีแพ้คะแนนด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องสี่นะไฟในเป็นการชิงแชมป์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยก3ด้านยอดการช้างนครศรีที่เวทีมวยราชดำเนินทางด้านจิรวัฒน์ครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมิ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกทางด้านสอนธนงประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนับตั้งรับจับทางดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีฟอร์มการชกช่วงนี้มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปสำหรับทางด้านสอนธนงนะครับออกไปทางด้านค่ายนะครับ ทีเคพัฒนานะครับแต่ ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยทีเคพัฒนานะครับโดยมีจ่าเจตครับสายผิว เป็นผู้สนับสนุนครับนักชกที่ค่ายจ่าเจตช่วงนี้นะสมาชิกทีมงานจ่าเจตสนับสนุนส่วนมากช่วงนี้จะแพ้เกือบทุกคนครับ ทางด้านสอนธนงเองครับพื้นฐานเดิมก็มวยที่การยืนระยะไปปลายไม่ค่อยมั่นคงครับโดนบทโดนเบียดจะออกลูกยุบลูกยอมเป็นประจำแต่เวทน้ำหนักเวทนี้106 ปอนด์ดูว่าทางด้านสอนธนงจะดูว่าได้เปรียบครับเต็มเวทกว่าลูกหนักลูกแรงของจะดูดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านจิรวัฒน์นักชกรุ่นราวคราวเดียวกันครับ ประมาณ ชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังก็ต้องบอกว่าทางด้านจิรวัฒน์จะดูดีกันนิดหน่อยนะครับแต่ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับฟอร์มการชกก็แพ้ติดต่อมา 2-3 ไฟต์รวดทางด้านจิรวัฒน์ครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในนะครับแข็งแรงการยืนระยะปลายมั่นคง และเคยเบียดเอาชนะคู่ชกมาแล้วนะครับทางด้านสอนธนงนะครับเคยแพ้ทางด้านจิรวัฒน์มาแล้ว1ไฟต์ที่เวทีมวยช่อง4นะครับตั้งแต่วันที่8เดือน9ปี67ก็เมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาทางด้านจิรวัฒน์เคยเอาชนะทางด้านสอนธนงลงมาได้แบบสนุกนะครับ ไฟต์นี้มาเจอกันใหม่นะเป็นไฟต์ที่2ครับ ดูว่าตามทางมวยทรงมวยของมวยคู่นี้ต้นๆนะครับเกมเล่นจังหวะฝีมือวงนอกดูว่าทางด้านสอนธนงนะครับอาวุธวงนอกจะออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าจังหวะดักเตะดักแทงความเป็นมวยต้นๆทางด้านสอนธนงจะดูดีกว่านะครับ แต่เกมไปปลายบทเบียดแลกอุไปแล้วส่วนตัวนะครับผมเลือกชอบด้านนักชกรุ่นพี่นะครับจิรวัฒน์ขอให้ต่อยถูกวิธีเดินถึงตัวตลอดดูว่าเข่าในด้านจิรวัฒน์จะได้เปรียบเห็นเลยนะครับลูกแข็งแรงนะครับข้อแขนจะแข็งกว่าจังหวะรอกรัดมัดตีดีแข็งแรงกว่าบทเบียบแล้วโดนต่อโดนครับแลกไปแล้วทางด้านจิรวัฒน์นะไปปลายจะยืนระยะมั่นคงกว่าบูสู้ดุดันกว่าขยันออกอาวุธมากกว่านะครับจะบทเบียดย้ำแค้นท่านสอนธนงรถสวยจ้าเจตไปได้อีกหนึ่งไฟ ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดปีกาผู้ล่างด้านฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านฉลามเพชรสอราชภูมิชกกันด้วยน้ำหนัก125 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับ ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหรือชื่อเก่าคือมิตรภาพ เสน่ห์รักทัวร์นะครับอายุ19 ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง170 เซนติเมตรทางด้านฉัตรชัยน้อยมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกออยดีนะครับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมแข้งหน้าซ้ายก็ออกได้ดีนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด 2ไฟล่าสุดครับก็มี2ไฟล่าสุดก็มีชกโชว์ไม่มีการตัดสินกับทางด้านฉลามเพชรปอปื้มยิมนับ ศึกมวยไทยเวิลด์เฟสติวัลแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านฮาดิสจิตสนองชาติที่เวทีมวยจักรศรีส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับฉลามเพชรสอราชภูมิหรือด้านฉลามเพชรปอปื้มยิมอายุ 22 ปีนักชกจังหวัดหนองคายสูง 170 เซนติเมตรทางด้านฉลามเพชรนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงเช่นกันครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดีอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงใช้ได้คนจิ้วใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมิ2ไฟล่าสุดครับมีชกโชว์ไม่มีการตัดสินครับกับทางด้านฉัตรชัยน้อยรักกี้บันเทิงศึกมวยไทยเวิลด์เวสติวัลครับ แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงที่เวทีมวยจักรศรีมวยคู่นี้นะเป็นการเจอระหว่างนักชกรุ่นน้องนะทางด้านฉัตรชัยน้อยฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าสดมากครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวย5ไฟหลังสุดชนะติดต่อมาตลอดนะครับ ประเภททรงมวยทางมวยนะครับถนัดกว่านะครับอาวุธครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธนี่ออกได้หลากหลายมีทุกลูกนะครับแต่ทางด้านฉัตรชัยน้อยเองพื้นฐานเดิมนะครับก็เป็นมวยที่การยืนระยะไปไม่ค่อยมั่นคงนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นยอมโดนหนักแรงนะบางไฟในมีสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับดูว่าทางด้านฉัตรชัยน้อยน่าจะอยู่ในแผนการสร้างของโปรโมเตอร์นะครับ ส่วนทางด้านฉลามเพชรนักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงที่มากกันประมาณ 3-4 ปีกระดูกมวยชื่อเสียงการผ่านมวยก็ดูว่าพอๆกันครับแต่ทางด้านฉลามเพชรเองนะครับฟอร์มการชกช่วงหลังๆนะครับ4ไฟล่าสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยชนะ3แล้วก็เสมอ1ครับแล้วก็ชกโชว์1ไฟประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับกล้าแรกกล้าส่วนอาวุธเนี่ยออกนี่หนักแรงทุกลูกเอาชนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคง สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่2นะมวยคู่นี้สมาชิกตามรูปมวยทรงมวยนะต้นๆเกมยังไม่ประทานนะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกนะครับดูว่าทางด้านฉัตรชัยน้อยจังหวะการออกอาวุธนะครับจะออกได้หลากหลายหลัก ทางด้านฉัตรชัยน้อยนะครับอาวุธวงนอกนะครับจะออกได้หลากหลายรวดเร็วแม่นยำกว่านะครับจังหวะดักเตะดักแทงนะครับทำได้ดีกว่าความเป็นมวยต้นๆเนี่ยดูว่าทางด้านฉัตรชัยน้อยจะดูดีกว่านะครับตามรูปเกมนะครับทางด้านฉัตรชัยน้อยน่าจะออกนำไปก่อนสมาชิกเข้าหน้าฉัตรชัยน้อยนะครับมีราคาสมาชิกยาลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดแล้วไปแล้วทางด้านฉัตรชัยน้อยครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่น นะครับพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดอย่าเน้นปั้มเข่าของในมากครับดันเตะดันแทงใช้ความเป็นมวยนะครับที่ดูดีกว่านะครับอาวุธเยอะกว่าจะชนะฉลามเพชรสอราชภูมิไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3การสดนะครับเป็นรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านเวนอมรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรวิเศษสอโชคมีชัยชกกันด้วยน้ำหนัก126 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเวนอมรักกี้บันเทิงหรือชื่อเก่าคือประตักมงคลซินบีมวยไทยอายุ 20 ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง 170 เซนติเมตรทางด้านเวนอมนับเป็นมวยถนัดซ้ายนับตรงมวยฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงหมัดศอกออยดีนับตอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเรียมตัวดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกระชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงทำการเก็บตัววิซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชร2ไฟล่าสุดนะมีชกโชว์ไม่มีการตัดสินนะครับกับทางด้านเพชรชยุทธนุปามารีศึกมวยไทยเฟอร์เวติวันนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเอาชนะน็อกที่3ด้านเพชรรุ่งแสงวีวินยิมที่เวทีมวยจักรศรีนะครับส่วนนักชกด้านความเงินพรวิเศษสอโชคมีชัยหรือชื่อเก่าคือพระแสงเล็กสอโชคมีชัยอายุ 21 ปีนักชกจากสุราษฎร์ธานีสูง 167 เซนติเมตรทางด้านพรวิเศษครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงครับเตรียมตัวดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีนะหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัววิซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกที่1ด้านทอมมี่คาร์เตอร์ที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์แล้วไฟล่าสุดครับชนะน็อกที่4ด้านสายเพชรสอดำเนินที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเวนอมนักชกรุ่นน้องตามอายุจริงที่น้อยกันประมาณ 1-2 ปีฟอร์มการชกช่วงหลังมานะครับ4ไฟล่าสุดครับชนะเพียงไฟเดียวนะแพ้ไป2แล้วก็ชกโชว์1ไฟแล้วไม่มีการตัดสินฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีแต่ตัวนักมวยเองนะครับทางด้านเวนอมนะครับเป็นมวยที่การยืนได้ปลายเนี่ยไม่มั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดยุบมีย่นยอมและพื้นฐานเดิมนะครับโดนหนักแรงมีลูกสะดุ้งวางไว้เนี่ยมีทิ้งตัวเลยครับ แล้วก็ทางด้านเวนอมเองนะครับทรงการชกนะครับข้อเสียอย่างคือชกทรงติดตั้งรับถอยอยู่ข้างเชือกมากนะครับทำให้รูปเกมการชกนะครับคู่คี่จะถูกบีบเป็นตัวแพ้ง่ายนะครับส่วนทางด้านพรวิเศษหรือชื่อเก่าคือเจ้าพระแสงเล็กครับนักชกรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยจะดูดีกันนิดหน่อยนะฟอร์มการชก4ไฟหลังสุดทางด้านพรวิเศษจะดูดีกว่านะชนะ3แล้วก็แพ้ไป1ถือว่าช่วงนี้กลับมาโชว์ฟอร์มดีอีกครั้งนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเช่นกันอาวุธครบเครื่องครับออกได้หลากหลายหนักแรงครับหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมแต่ทางด้านพรวิเศษเองนะพื้นฐานเดิมก็มีมวยที่การยืนได้ไปไม่มั่นคงเช่นกันครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมเหมือนกันนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่3นะสมาชิกมวยคู่นี้ผมดูว่ารูปเกมการชกในต้นครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกครับทั้งคู่เนี่ยประเภทต้นๆจัดจ้านในกันทั้งคู่นะครับเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายนะครับ ส่วนตัวผมเลือกชอบด้านพรพิเศษนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าฟอร์มการชกช่วงนี้ดีครับสภาพร่างกายกลับมาดีครั้งครับดูว่าจังหวะการลงทางด้านพรพิเศษจะออกได้หนักแรงแม่นยำกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าบทเบียดแล้วโดนต่อโดนนะครับดูว่าทางด้านพรพิเศษธาตุมวยจิตใจจะมั่นคงกว่าการอยู่ได้ปลายจะดูดีกว่านะครับจะบทเบียดชนะเวนอมรักกี้บันเทิงไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการผู้หลังด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยชกเวทน้ำหนัก127 ปอนด์นะครับ นักชกด้านฝ่ายแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินหรือชื่อเก่าคือยอดเพชรสอสปาร์คยิมหรือว่าใช้ทางด้าน9ร้านสิงห์มาวินอยู่พักหนึ่งนะครับอายุ 21 ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง 170 เซนติเมตรทางด้านสิทธิศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างช่วงชกสูงนะครับทรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธวงนอกเนี่ยเตะหนักต่อยแรงมาศอกก้อยดีนะครับกล้าแรกกล้าสวนหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกขึ้นตลอดทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรเหนือต่องข่าวเชียงใหม่ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านสิงห์สอโชคมีชัยศึกรวมใจชาวสุราษฎร์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับสิงห์สอโชคมีชัยหรือชื่อเก่าคือสิงหาเล็กสอจิตรดาอายุ 22 ปีนักชกจากสุราษฎร์ธานีสูง 170 เซนติเมตรทางด้านสิงห์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะทรงมวยฝีมือผสมเข่าเอาทุกเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนับเชิงชกฉลาดหมัดศอกอ่อยดีนับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมแข้งหน้าซ้ายก็ออกได้แม่นนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย2ไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านสมิงแดงวันของโอม WKO ที่เวทีมวยช่องสี่แล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินศึกรวมใจชาวตราจังหวัดสุราษฎร์ธานี มวยคู่นี้ทางด้านสิทธิศักดิ์นักชกรุ่นน้องนะฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าสดมากนะ5ไฟหลังสุดสะดุดแพ้เพียงไฟเดียวนะเป็นการพลิกแพ้ทางด้านเพชรเหนือต่องข่าวเชียงใหม่นะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ทางด้านสิทธิศักดิ์ถือว่าดีเยี่ยมนะครับประเภทมวยอาวุธเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงแต่อาวุธถนัดนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนไล่ปลายเนี่ยมั่นคงนะครับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีนะครับมีทีมงานผู้สนับสนุนดีนะครับตัวเงินดันสู้ดันเล่น ความเชื่อถือนะครับทางด้านค่ายสิงห์มาวินเนี่ยแฟนมวยการเชื่อถือสูงมากนะครับ ทรงการชกนะศิษศักดิ์เองนะมาชกที่เวทีมวยช่องสี่เนี่ยประเภทมวยรองนะขยันเดินเปิดเกมนะแฟนมวยชอบนะแฟนมวยชอบนะทรงแบบนี้ส่วนด้านสิงห์นะนักชกรุ่นพี่ตามเอาจริงที่มากกันประมาณ 1-2 ปี ชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังก็บอกว่าพอๆกันครับประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับหมัดและศอกเนี่ยออกได้รุนแรงแต่ตัวนักมวยเองด้านสิงห์นะข้อเสียนะครับเป็นมวยที่การยืนและพิปลายยังไม่ค่อยมั่นคงนะโดนบดโดนเบียดจะออกลูกยุบลูกยอมนะแล้วก็ฟอร์มการชกด้านสิงห์ช่วงนี้นะ3ไฟล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยนะแพ้ต่อมา3ไฟรวดแล้วก็ข้อเสียอย่างคือต่อยทรงติดตั้งรับถอยอยู่ข้างเชือกมากนะรูปเกมสูสีมันจะถูกบีบให้ตัวแพ้ง่ายนะครับ ก่อนที่ผมทำการสรุปการขอวิจารณ์นะผมจะมาเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เพิ่งจะเจอมานะในไฟล่าสุดทั้งคู่นะครับวันนั้นต่อยกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับศึกรวมใจชาวสุราษฎร์นะครับวันนั้นเจอกันที่เวทน้ำหนักเวทนี้เลยนะครับ127 ปอนด์เป็นทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านสิงห์สอนโลกมีชัยลงมาแบบสนุกนะครับรูปเกมการชกนะต้นๆนะครับ3ยกแรกนะครับเป็นทางด้านสิงห์นะครับจังหวะฝีมือดีกว่าอาวุธออกได้หลากหลายเข้าเป้ามากกว่านะครับ3ยกนะครับประมาณ3ยกถึง3ยกครึ่งทางด้านสิงห์เนี่ยออกนำไปก่อนเยอะแล้วนะครับก็มาถึงยกที่4นะครับช่วงกลางยกทางด้านสิงห์ก็ออกนำไปหลายสิบช่วงตัวนะสมาชิกแต่ช่วงปลายยกทางด้านศิริศักดิ์เนี่ยเข่าในแล้วก็ขยันมากขึ้นครับประกอบกับเสียงเชียร์นะครับที่ดังขึ้นมาครับก็ทำให้หมด4ยกเกมการชกออกมายังไม่ห่างนะเป็นทางด้านสิงห์ก็ได้เปรียบอยู่ประมาณ 5-6 ช่วงตัวนะครับออกมายกที่5เป็นทางด้านสิทธิศักดิ์นะครับออกมาเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธมากกว่าทางด้านสิงห์เนี่ยชกประคองเกมนะครับเก็บการอาวุธนะไม่ค่อยขยันออกอาวุธรูปเกมโดยรวมครบ5ยกนะครับราคาต่อรองกันทางด้านสิงห์เป็นต่ออยู่ประมาณ 5-6 ช่วงตัวนะแต่กรรมการลงคะแนนทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพลิกชนะสิงห์ลงมาแบบสนุกนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับที่เวทีมวยทั้งสี่เวทน้ำหนักเวทเดิมนะครับคือ127 ปอนด์นะครับ ดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้สมาชิกเพิ่งจะชกกันมาเมื่อมา1เดือนกว่าที่ผ่านมานะครับเกมการชกก็น่าจะออกมาทรงเดิมนะต้นๆทางด้านสิงห์จังหวะฝีมือจะดูดีกว่านะครับอาวุธจะหลากหลายกว่าต้นๆก็น่าจะออกนำไปก่อนเหมือนเดิมนะครับเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วนะครับส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับนักชกรุ่นน้องของทีมงานสิงห์มาวินครับดูไว้ปลายเข่าในจะแข็งแรงกว่านะบู๊สู้ดุดันกว่าขยันออกอาวุธมากกว่านะเข่าในดูแข็งแรงกว่านะครับประกอบทางด้านหน้าเสือตัวเงินเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีทางด้านศิริศักดิ์จะดูดีกว่านะครับจะบทเบียดย้ำแค้นชนะสิงห์สอโชคมีชัยนะครับไปได้อีกหนึ่งไฟ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่นะครับจบลงแล้วผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ในสมาชิกวางนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกเท่าด้านจิรวัฒน์สอราชภูมินะครับด้วยปลายเข่าในแข็งแรงกว่าจะบทเบียดชนะสอนธนงรถสวยจ่าเจตไปได้สนุกคู่ที่2นะครับเลือกช่องด้านนักชกวอร์มสดนะด้านชัดชัยน้อยรักกี้บันเทิงนะครับดูจังหวะมือความเป็นมวยอาวุธหลากหลายกว่านะครับไปปลายไม่ยุบย่นจะชนะฉลามเพชรสอราชภูมิไปได้สนุกคู่ที่3นะครับเลือกช่องด้าน เวนอมนับรักกี้บันเทิงนับนักชกรุ่นน้องนับดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยอาวุธหลากหลายกว่านะไปปลายบิยนจะชนะพรวิเศษสอโชคมีชัยไปได้สนุกคู่ที่4การสดนะผมเลือกช่องด้านนักชกรุ่นน้องนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินไปปลายเข่าในแข็งแรงกว่านะบทเบียบแล้วดูดีกว่านะ ยืนระยะมั่นคงกว่าลูกบูลูกสู้ดูดีกว่าจะบทเบียดชนะสิงห์สอโชคมีชัยไปได้แบบสนุกสำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาว สมาชิกสำหรับสรุปใหม่นะครับคู่ที่3การสดเนี่ยผมเลือกชอบไปทางด้านพรวิเศษสอโชคมีชัยนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับดูปลายเข่าในแข็งแรงกว่าอุทิท้ายจอกที่หนักแรงกว่านะครับจะบทเบียดชนะเวนอมรักกี้บันเทิงนะครับคู่ที่3เลือกชอบด้านพรวิเศษนะครับ สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำศึก มวยไทยนะครับ7 สีอาทิตย์ที่1มิถุนายน 2518 ผมเลือกชอบไม้สมาชิก1คู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่1ของการสดนะครับเรื่องชอบด้านจิรวัตรสอราชภูมินะครับดูปลายเข่าในจะแข็งแรงกว่านะบูสู้ดูดันกว่าการยืนมั่นคงกว่าช่วงนี้ค่ายรถสวยจ้าเจตไม่ค่อยดีด้วยครับบทเบียบแล้วจะชนะสอนธนงรถสวยจ้าเจตนะครับชอบด้านจิรวัตรสอราชภูมิเป็นเวลาตัวที่1สำหรับมาที่ท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดตามด้วยครับ